เอาไว้ก็เปลืองปุ๋ยเปล่าๆนะคะ ทุกคนเนี่ยเด็ดทิ้งเลย เด็ดให้หมดเลยทั้งแหนงทั้งหนวดทั้งอะไรก็เด็ดทิ้งหมดเลยค่ะเนี่ย ไม่เอานะคะ เด็ดทิ้งหมดเลย 1 2 3 4 5 6 7นะคะ ตั้งแต่ลูกที่7ลงมาเนี่ย เอาออกหมดเลย เอาแหนง เอาหนวด เอาทุกอย่างออกหมดเลยนะคะ ทุกคน เหลือไว้แค่ใบกับลำต้นเขาแค่นี้ค่ะ เนี่ย สวัสดีค่ะ พบกับช่องลูกสาวหล่า Channel ค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเด็ดลูกแตงกวาทิ้งกันนะคะ ทำไมเราถึงต้องเด็ด เพราะว่า ลูกแตงกวาที่อยู่ต่ำๆอะค่ะ ลูกเขาจะสั้นแล้วก็อ้วน ไม่ได้ขนาดไม่ได้ไซส์ตามที่ตลาดเขาต้องการนั่นเองค่ะ เราจึงจำเป็นต้องเด็ดทิ้งค่ะ จะเอาไว้ลูกที่8ขึ้นไปค่ะทุกคน หลังจากลูกที่7ลงมานะคะ จะเด็ดทิ้งหมดเลย วิธีการนับก็คือนับที่ใบค่ะ นับที่ใบ นับขึ้นไป7ใบนะคะ 1 2 3 4 5 6 อันนี้คือเอาออกหมดเลยค่ะ เขายังไม่โตนะคะ คือเอาออกหมดเลย สมมุติเขามี7ใบนะคะ 1 2 3 4 5 6 7นะคะ ตั้งแต่ลูกที่7ลงมาเนี่ย เอาออกหมดเลย เอาแหนง เอาหนวด เอาทุกอย่างออกหมดเลยนะคะ ทุกคน เหลือไว้แค่ใบกับลำต้นเขาแค่นี้ค่ะ เนี่ย เอาออกให้สะอาดแบบนี้เลย นะคะ ไม่ให้มีอะไรเลยนะคะ ทุกคน เรามาดูกันช้าๆชัดๆอีกรอบหนึ่งนะคะ เอาออกเลย นี่ เอานิ้วค่อยๆลูบออกค่ะ ถ้าจับแรงไปต้นเขาก็จะหัก ต้นหักยอดหักอีกนะคะ กว่ายอดใหม่จะแทงขึ้นมาเนี่ยใช้เวลานานค่ะ เราจึงต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ ระวังไม่ให้ยอดเขาหัก ช่วงนี้ต้นกำลังอ่อนนะคะ ต้นแตงกวาเป็นอะไรที่แบบบอบบางค่ะทุกคน หักง่าย ต้องระวังมากๆเลยค่ะ ทำมือเบาๆ แล้วก็ค่อยๆจับ แล้วก็ลูบเขาออกนะคะ เอาไว้ก็เปลืองปุ๋ยเปล่าๆนะคะ ทุกคนเนี่ยเด็ดทิ้งเลย เด็ดให้หมดเลย ทั้งแหนงทั้งหนวดทั้งอะไรก็เด็ดทิ้งหมดเลยค่ะเนี่ย ไม่เอานะคะ เด็ดทิ้งหมดเลย หลังจากที่เราเด็ดดอกแตงกวาทิ้งหมดแล้วนะคะ เราก็จะทำการหนีบกิ๊บค่ะ หนีบกิ๊บหนีบให้เขาขึ้นไปตามเชือกค่ะทุกคน ต้นแตงกวา1ต้นจะมีเชือก1เส้น แล้วก็มีกิ๊บ2ตัว ไอ้ตัวดำๆนี้ลูกสาวหล่าเรียกว่ากิ๊บนะคะ เนี่ย เอาไว้พยุงต้นแตงกวาไม่ให้เขาล้มค่ะ ต้นแตงกวาก็จะไต่ขึ้นไปตามเชือกค่ะ ไต่ขึ้นไปตามเชือกนี้เลย นี่ ตอนนี้เราก็ได้เตรียมเชือกกับกิ๊บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาเด็ดลูกแตงกวาทิ้งกัน <laughs> น่าเสียดายอยู่นะคะ เด็ดทิ้งเยอะเลย แต่เอาไว้ก็อย่างว่าค่ะ มันไม่เป็นราคา มันก็จำเป็นต้องเด็ดทิ้งค่ะทุกคน เด็ดออกหมดเลย เหลือไว้แค่ใบ อย่างนี้นะคะเนี่ย ให้มันสะอาดสะอ้านแบบนี้เลย ก็ได้หนีบกิ๊บแล้วนะคะ ช่วงไหนที่เราจะหนีบกิ๊บก็คือช่วงที่ลำต้นเขาสูงถึงเชือกค่ะ เนี่ยเขายังไม่ถึงเชือกเนี่ย สาวดาจับขึ้นมามันก็ยังไม่ถึงเชือกอยู่ ประมาณอีก 3-4 วัน อีกใบหนึ่งนะคะ ก็น่าจะหนีบกิ๊บได้แล้ว ทิ้งให้หมดเลย <laughs> ไม่ปวดเอวเพราะว่านั่งบนชิงช้า
ชิงช้านี่พ่อบ้านเป็นคนประดิษฐ์ให้ค่ะ ก่อนหน้านี้ยังไม่มีชิงช้าอันนี้นะคะ ทุกคนก็จะใช้วิธีการก้มค่ะ ก้มเงยก้มเงยทั้งวันเลยค่ะทุกคนลองนึกภาพตามนะคะ ลูกสาวหลาเข้างานตั้งแต่7โมงเช้าเลิก5โมงเย็นค่ะ ปวดเอวแบบสุดๆเลยค่ะ ได้ชิงช้าอันนี้มาช่วยนะคะ มันก็ค่อยยังชั่วหน่อยค่ะ ดอกและแขนงแตงกวายิ่งเราเด็ดทิ้งไว้เท่าไหร่นะคะ ต้นแตงกวาของเราก็จะโตเร็วขึ้น เพราะว่ามันไม่มีอะไรมาแย่งสารอาหารเขาไปไงคะ สารอาหารก็จะถูกลำเลียงมาที่ยอดของเขาโดยตรงเลย ขั้นตอนนี้ต้องพิถีพิถันทำให้ละเอียดเร็ว แล้วก็ต้องคอยระวังไม่ให้ยอดเขาหักด้วย วันนี้ก็โชคดีมากเลยที่วันนี้ไม่มีแดดค่ะ ท้องฟ้ามืดครึ้มเหมือนฝนจะตกเลยค่ะ ก็เลยไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ พอเด็ดเสร็จต้นนึงก็ใช้ขาสไลด์ไปค่ะ ใช้ขาเดินเดินสไลด์ไปแบบนี้ค่ะ ชิงช้าตัวนี้ดัดแปลงมาจากไม้ที่เอาไว้ใส่ตะกร้าเวลาเก็บแตงค่ะทุกคนสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สงสัยว่าทำไมต้องเด็ดลูกแตงกวาทิ้งนะคะ ทีนี้ก็ได้คำตอบกันแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะอัปเดตงานสวนแตงกวาลงเรื่อยๆนะคะ ฝากกดติดตามช่องลูกสาวหลาใครยังไม่กดติดตามกดเลยค่ะ และตอนนี้ช่องของลูกสาวหลาก็สามารถเปิดรับดาวได้แล้วนะคะ ทุกคน เพื่อนๆสามารถส่งดาวเพื่อสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้ลูกสาวหลาได้นะคะ เราจะได้มีแรงมีขวัญและกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปใหม่ๆออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันค่ะ นั่งก็ปวดขาก้มก็ปวดเอวค่ะ ทั้งลุกทั้งนั่งอยู่แบบนี้ค่ะทั้งวันเลย ยังไงก็เอาใจช่วยลูกสาวหล่าด้วยนะคะ ทุกคน งานมันก็มีทั้งหนักทั้งเบาปะปนกันไปค่ะ ช่วงนี้ก็ถือว่างานเบานะคะ ไม่ได้หนักมาก พอทำได้ค่ะทำไปเรื่อยๆ ชาร์จแบตไว้เอาไว้ใช้ช่วงที่เก็บแตงกวาค่ะ หันมาเจอน้องแมวนอนสบายเชียวค่ะ ได้ที่นอนเหมาะเชียวค่ะ สงสัยจะเย็นค่ะตรงนี้นอนใต้ตาชั่ง หลับจริงจังมากเดินไปใกล้ๆก็ยังไม่รู้สึกตัวเลยสำหรับคลิปนี้ก็นำมาฝากเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ